ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีพฤษภกันนะคะในเดือนสิงหาคม 2566 ค่ะก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในช่วง 7 ปีนี้นะคะเนื่องจากดาวพระมฤตยูอยู่ที่กุมลัคนาอยู่ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 จนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 เลยเจ้าชะตาจะรู้ได้ด้วยตัวตนของเจ้าชะตาเองเลยจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆแปลกๆเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏจะปรากฏสิ่งที่ไม่เคยได้ทำจะได้ทำเจ้าชะตาจะอยู่ไม่นิ่งแล้วหรือถ้านิ่งก็นั่งสมาธิดิ่งไปเลยในเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวตนของเจ้าชะตาได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งปฐมเกณฑ์ได้ของดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอารักษ์ประทานพรดาวพระศุกร์คือดาวตัวตนของเจ้าชะตายังได้ดวงปฐมเกณฑ์ด้วยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่เป็นจังหวะดวงขึ้นแบบสุดๆแล้วแต่ก็จะปรากฏตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม 2566 เพราะในช่วงต้นเดือนเจ้าชะตายังสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นน้ำในเรือนไฟยังมีเรื่องทุกข์ร้อนใจบางครั้งมีเรื่องเสียอกเสียใจร้องไห้ประหนึ่งน้ำตาเป็นสายเลือดเลยก็ว่าได้แต่หลังจากวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ท่านเดินพักราศีจากเรือนไฟสู่เรือนน้ำ น้ำในเรือนน้ำในตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งปทุมเกณฑ์เจ้าชะตาจะมีวาสนาในเรื่องทรัพย์สินเงินทองและก็เรื่องของความรัก เรื่องของการเดินทางมีวาสนาในสิ่งสวยๆงามๆเช่นพระเครื่องหรือมีการเดินทางไกลไปในสถานที่ที่สวยงามข้ามน้ำข้ามทะเล และดาวการเงินคือดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคและตำแหน่งมหาจักร มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจกุมกับดาวพระอาทิตย์ในตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นวาสนาในเรื่องของการเงินการทองของเจ้าชะตายิ่งใหญ่ยิ่งนัก และเล็งกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพล 47 และดาวคู่ธาตุไฟ เจ้าชะตาได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็จริงแต่ก็มีการใช้จ่ายสูง เพราะถึงอย่างไรก็ดีดาวพระพุธก็เป็นการกินีของดาวพระเสาร์และดาวพระเสาร์ก็สถิตอยู่ในเรือนลมสุภกรรมะอาจจะมีการใช้จ่ายในเรื่องของการงาน หรือเคลียร์หนี้สินปัญหาเก่าๆก็ได้เพราะสถิตอยู่ในเรือนของพระราหู ที่สถิตอยู่ในเรือนวินาศของเจ้าชะตา แต่ก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคกุมกับดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชค ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้บริหารจัดการในเรื่องของหนี้สินหรือภาระเก่าๆได้ ดาวพระฤหัสบดีที่กุมกับดาวพระราหูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักคู่ครองด้วย มาสถิตที่ราศีกันเรือนปุตตะ มีวาสนาในเรื่องบุตรหลานบริวาร หรือพบคนรักที่ต่างวุฒิต่างวัยเพี้ยนภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล ได้ตำแหน่งมหาจักร อังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรี สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ ซึ่งอาจจะเกิดสึนามิในเรื่องของความรักและการเงินได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดีดาวพระพุธก็สถิตอยู่ที่เรือนพันธุ ที่ได้ตำแหน่งมหาจักร พุธสิงห์ธนูกันนี้อย่ากลัวว่าตัวสาม และที่สำคัญกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แม้จะมีการใช้จ่ายสูงหรือมีภาระความผูกพันที่มากมาย แต่เจ้าชะตาก็มีความสามารถในการทำมาหาได้ บางครั้งปัญหาต่างๆที่มากมายเนี่ยอาจจะเคลียร์ได้โดยลำบาก ต้องรอดาวพระพฤหัสบดียกย้ายมาที่ราศีพฤษภ ในวันที่ 30 เมษายน 2567 เจ้าชะตาจะดวงขึ้นอย่างแท้จริง ตนุกดุมพระสัชชะพันธุปุตตะเลยที่ดาวพระพฤหัสบดี ดาวบุญใหญ่มาประทานพรเจ้าชะตาแล้ว เพราะฉะนั้นในปีนี้ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ประคับประคองตัวเองให้ดีๆนะคะ ช่วงต้นเดือนสิงหาคมก็ยังเป็นช่วงที่ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ ต้องรอหลังจากวันที่ 27 สิงหาคม แล้วไปรออีกทีนึงก็หลังจาก 3 พฤศจิกายน 2566 เจ้าชะตาจึงจะดีขึ้น แล้วก็ไปปีหน้าเลยที่ดาวพระพฤหัสบดีมากุมลัคนาโดยวันที่ 30 เมษายน 2567 เลย ในเดือนสิงหาคมเจ้าชะตาจะดีขึ้นในช่วงปลายเดือนค่ะ ก็ในเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้เจ้าชะตาดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง เพราะยังอยู่ในช่วงที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ด้วยดาวพระมฤตยูนั่นแหละ และจะดีจริงๆก็ต้องรอปีหน้าหลังจากวันที่ 30 เมษายน 2566 ค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกับทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ